ปีโป้กรอบ
แต่ปีโป้วุนหมุนเอาไงไปกระสุนไม่โดนล่ะ
ไม่ต้องเล่น ปีโป้กรอบ
หมุนเอาไงไปกระสุนไม่โดนล่ะ
ไม่ต้องเล่น
เอามาแล้วเหรอ งงทำไมกระสุนไม่โดนวะใครเห็นก็ตั้งสตันเหมือนกันอะตัวชมพูเนี่ย
จะมีอะไร ไม่อาจ
เฮ้ยเฮ้ยเดินเป็นเพื่อนเลยนะ
เชื่อมบีขึ้น
สะพาน
โอ้
เอาขึ้นบีเอาขึ้นบีเอาขึ้นบี
ห้องสะพานห้องสะพานพี่
อุ้ยอุ้ยแตกหมดเลย
จากกันเมื่อวันที่ต้องลา
อุ้ยอุ้ย อุ้ยใครน่ะเดินผ่าน ไม่แตกอะลูก ที่วางที่วางบีที่วางบีตัวนั้น
ขอบคุณกดใจนะคะ
ลอยลอยลกลอยลก
เออ
ลอยลกลอยลก นี่หกลูก
เออหาวแล้วนะจบด่านนี้ก็ไปละ
ใช่จบด่านนี้พักนะครับผม เตรียมฝันเปียกกันแน่นอนนะผมพวกนี้
อย่าลืมกดติดตามเหมยไว้นะตอนสี่ทุ่ม เออ บ๊ายบาย
<laughs> เห็นวิ่งตามใครอ่ะเอ้ยเหลือจอน
นายตามเรา
เหมือนเหมือนเปิดโปรเลย เหมือนรู้เขาอยู่ไหนอะ ดูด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  สูสีครับสูสี เอ้ยระเบิดว่าว
ปลายก็ย่องเหมยก็ย่องอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ตามมาตามมาเหมยเหมยตามมาใครมีปืนตามฉันมา วันนี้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 เขาโหดเขาโหดเขาโหด
ออฟสไนออฟสไน
เอ้ยไม่ได้ <laughs> เขาก่อเพชรเจ็ดสีเอ้ยก่อยี่สิบอ่ะซ่อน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  ตองอยู่
ไอ้คำว่าเรายังคง เหมือนเดิ
เหมือนเดิม
ม
อุ้ยอุ้ย ยังหายไป
เอือมสไน จะเรียกเรา
<laughs>
เลย
ไอ้เราไม่เราเล่นสดนะ ต้องไปเอื้อมคนที่เล่นพลังเออ
ใช่
ของใครของใครอะ
โอ้ยโดนดักโดนดัก
เข้าเลยเข้าเลยเหมยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยระเบิดเรา ใครใครยิงเหมยหลัง
หลังไหน
นี่ไง เอ้ยยิงไม่โดน ของใครของใครอิฟก่อนอิฟก่อนอิฟก่อน
อ้าวพี่จะโดนระเบิด
เหมยอยู่ไหน
ดีนะมาก
พี่หนีอยู่
ขึ้นเชื่อมบีไปแล้ว
อุ้ยอุ้ยพี่ตกใจพี่ฟันเหยิน
มัน
เขาอยู่เอเปล่าอยู่เอหรืออยู่บีวางวางได้วาง ไอ้ปลายมันซ่อนอยู่เอซ่อนอยู่เอปลายมันซ่อนอยู่เอ ปลายมันขึ้นซอยเอนะ ขึ้นซอยเอมันอยู่เกิดมันอยู่เกิดมันอยู่เกิดมัน
อืมเดี๋ยวมันได้นะ
มันแตกแล้ว
จะรั่ว เอ้าไปเหรอ
ไม่ไปไม่ฟรีพี่วิ่งตามมันไปอยู่ วางเลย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 
ปลายมันเตรียมจะฟันหนูเมื่อกี้
ใช่ใช่ใช่
สับมีดอยู่
เราต้องแง่งขิงสวน อุ้ย ห้องห้องรกเดี๋ยวพี่ตัดเอง อีกตัวนึง
จะมีสักวันบ้างไหม
<laughs>